สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ deck พรีสต์ ขโมยนะ เพราะว่ามันมีการ์ดที่ได้ buff มาค่อนข้างหลายใบนะครับ อย่างเช่น ผู้มีพลังจิตจอมปลักปลำราศีได้สี่หกโยยุนะครับ เสียงสุดท้าย สุ่มกัปปี้การ์ดสองใบจากมือคู่ต่อสู้นะครับ ตอนแรกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นสุ่มแค่ใบเดียวนะครับ ได้เพิ่มเป็นสองใบนะครับแล้วก็ใบนี้นะอีกใบที่ได้ buff มาก็คือ ผู้มาเยือนลึกลับนะครับคำรามสู้ศึกลดค่าร่ายของการ์ดทั้งหมดที่คุณก๊อปปี้มาจากคู่ต่อสู้ลงสามนะครับ ตอนแรกนี้ลดลงแค่สองเท่านั้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ deck นี้เก่งขึ้นก็เลยลองจัด deck นี้มานะเป็น พรีสต์ ขโมยนะ ก็มี minion ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ได้เน้นแบบยื้ออย่างเดียวก็ลงตัว minion พวกนี้มา แล้วก็เน้นก๊อปปี้การ์ดของคู่ต่อสู้มาเล่นแทนแล้วอาจจะชนะด้วยการ์ดเหล่านั้นได้นะครับ เอาละไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลา เดทไนท์
คิดอะไรอยากเก็บไว้คนเดียวสิ
ลงครับ ได้อาวุธมาด้วยนะครับ อาวุธที่เสก ของเข้า deck เขาเสกโรคระบาด
เจ็บแค่ไหนก็ไม่เท่าโรคร้ายของเจ้า
อืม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 เพิ่มตูดอันเดียวก็ไม่รอดอยู่ดี
คิดไปเองทั้งนั้น
เจ็บสามก็ได้
บอกหน่อย
เอาไปกิน โรคระบาดของตัวเอง รับไปซะ รับโรคระบาดไปซะ
ยิ่งขัดขืนเท่าไหร่
ค้นพบเวท ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้การ์ดของเขามาเล่นนะครับ นี่ได้มาอันหนึ่งแล้วสำหรับไม้เท้า
เพื่อเสียงเพลง
จบ ตีเข้าหน้าไป
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
แล้วไงครับ ตีมา โถเอ้ย เพิ่มค่าไล่เลย
เพื่อเสียงเพลง
ตีไป มีคำสาปแค่สามใบในเด็กจั่วได้พอดีเป๊ะนะครับ กี่ใบสองใบเองจั่วได้เฉย สามใบนี่ของเขานะครับ อือหือมาเป็นชุด มาหล่อหลอมแล้วนี่จัว เอาอะไรดี เอสทารอไหม หรือว่าผู้มีพลังจิตเอสทารอดีกว่า จะตายก่อนไหมเนี่ย อ้าวโดนแล้วนะครับ
ตายแล้วดีนะ
โดนคำสาปไปแล้ว
เจ็บแค่ไหนก็ไม่เท่าโรคร้ายของเจ้า
ตีโอ้แช่แข็งด้วย
พรสวรรค์ด้าน พรสวรรค์รู้แจ้ง รู้แจ้ง
จบ turn เอสทารอสองใบไปเลย แล้วก็มีตัวนี้นะครับพร้อมกับบวกบล็อกพลัง turn หน้าเพื่อฮิวกลับขึ้นมา
เรา เราขอแค่ชิ้นเดียว
ปีหน้าเราเจ็บเลยครับ ขอฮิวหน่อย ถ้าเขาไม่ฆ่าเราจะเอากลับขึ้นมือไอ้พี่กลับขึ้นมือเอาเอานี่นะครับ คอร์ดแห่งพลังซิงโครไนท์นะครับ ลงมาใหม่
เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย
ก็ได้ฮิวอยู่ดี
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย
โอ้โอย อืม นี่อ่ะค้นพบอาวุธ ไม่เอาดีกว่า
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งจะคุ้มครองเรา
เพิ่มเกราะไป แล้วก็เอ่อ จั่วเหรอ ทำลายไปครับไม่อยากใช้หรอก การ์ดเต็มมือครับ การ์ดมันเต็มมือนะ
พรสวรรค์ด้านดวงตาช่วยให้เรารู้แจ้ง
ตีเข้ามา
พรสวรรค์ด้านดวงตาช่วยให้เรารู้แจ้ง
ลายสิบไปเลยครับวายุพิโรธ เพิ่มเกราะ หืม การ์ดเต็มมืออีก ลงไปเลยครับไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่นานของของเจ้า จะเป็นของข้า
ไม่ได้ใครโมยแล้ว
ตายแล้วดีนะ
ให้เขาหาทางล้างบอร์ดนะครับ แล้วเราก็จะลงอาวุธ ตัวนี้ก็น่าฆ่าอยู่นะเนี่ย สี่สามเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวนี้สี่สามที่เขาฆ่าไปตะกี้นะของเรานะ ไอตัวนั้นเป็นตำนานนะที่เราจะเล่นการ์ดที่เราก๊อปปี้มาปุ๊บเราจะขโมย
เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย
คงต้องอันนี้ก่อนเอามาชู
รีบหน่อยแม่เดทไนท์
อือหือ
เส้นทางเวลาเผยศักยภาพของอาเซรอธ
อ้าวค้างค้าง ค้างครับ เอออย่าค้างสิจ๊ะ
โลกที่ไร้ซึ่งความชั่วร้าย
โอ้โหอันไหนดีละเนี่ยนี่ละกันคาทาลิน่า แล้วเราก็ก๊อปตัวนี้มา การ์ดเต็มมือไม่เป็นไรนะครับ
คลื่นพลังมนตรา
วิ่งหาคนช่วย
จบ turn เต็มมือก็เต็มมือเด หนูอาเซไรขึ้นมือมา ขอก๊อปปี้หน่อย ลงอาวุธดีกว่านะครับ turn หน้า ผ่าน ถ้าเราจั่วได้คำโรคระบาดก็ไม่กลัวนี่หว่า
รีบหน่อยแม่เดทไนท์
การเราเต็มมือ ผ่านไปครับ
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
การ์ดเต็มมือแล้ว
วีรชนผู้ปกป้องความสงบ
โอ้เอาอะไรดี เรือดีกว่า
เพื่อเสียงเพลง เพื่อเสียงเพลง
จบเธอจ้าการ์ดเต็มมือเหมือนเดิม
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
ตัวนี้ของเราน่าจะเป็นการเรียกอันนี้นะครับ Black Water Behemoth
ใคร
อ้าวหายไปเลยทีนี้
รีบหน่อยแม่เดทไนท์
ลงไปเหอะการ์ดเราเต็มมือเนี่ย ผ่านไป
การ์ดเต็มมือแล้ว พรสวรรค์ด้านไฟเสริมพลังให้เรา
เรียบร้อยยอมเลย <laughs> ประประประผ่านไปหนึ่งตาเป็นไงล่ะ นี่ก่อนแล้วก็เถินหน้ามหาวิหาร Let's go
คิดอะไรอยากจะไว้คนเดียวสิ
Copy card จากเด็กของคู่ต่อสู้หนึ่งใบขึ้นมือได้นี่มา After Shock เอาไว้ล้างบอร์ด แนว control แล้ว อือยังไม่ใช้
อย่านะ
ต
บอกหน่อีย
ขอจั่วหน่อย ยิงทิ้งเลย โอ้โห จบเทิร์นไปก่อน หล่อหลอมไว้ก่อน เกราะเฉยๆ
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
จั่วสองใบ
นักสู้พลังจิตมาแล้ว
จั่วการ์ด
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวลงนี่ปุ๊บ ได้นี่ปุ๊บการ์ดเต็มมือเลยนี่ โอ้โห ได้รีโนด้วย การ์ดเต็มมือไม่เป็นไรครับ
การ์ดเต็มมือแล้ว
คิดอะไรอยากจะไว้คนเดียวสิ
ข้า เป็นสหายของทราย
จบ turn อือหือ
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
อุ้ยได้อีกเหรอ โอเค
ไม่นานของของเจ้า จะเป็นของข้า
ศิลชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
เอาอะไรดีไล่หนึ่ง
เวทมนต์ย้อนทำลายผู้ใช้ในทางผิด
จบ turn สิ เต็มมือสุดๆไปเลยอ่ะ <laughs> ขโมยขโมยขโมย
การ์ดเต็มมือแล้ว
เออของดีด้วย เออไม่น่าใช้เลยครับได้แค่ใบเดียว เออเล่นผิดอีกแล้ว
ร้องตามสิร้องได้ไม่ใช่เหรอ
เอามา อันนี้ โหการ์ดเต็มมือหมด จบ turn <laughs> เล่นยากเว้ย อือหือ
การ์ดเต็มมือแล้ว ร้องตามสิร้องได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเคเอาตัวนี้มาเหรอ
ข้า เป็นสหายของสาย
อือหือ จั่ว
เวทมนต์ย้อนทำลายผู้ใช้ในทางผิด
จบ turn โอ้ย โอ้ย
ไม่นานของของเจ้า จะเป็นของข้า
บอบบอบบอบ เพิ่มเกาะ ขโมยมาให้หมดนะครับ จั่วการ์ดไหม จบ turn นี่ขโมยรัวๆ เออระเบิดหมดเลย อือหืออือหือ อืม
นักสู้พลังจิตมาแล้ว
โอ้มีรีโนด้วยเหรอมันมือเอารีโนไปไว้ก็ได้ แล้วก็เอานี่มาเอสทารอ
พรสวรรค์ด้านมนตราช่วยให้เรารู้แจ้ง
จบ turn ไม่เอานี่ระเบิดทิ้งไปเลย เล่นมั่วมากเลยนะครับต้องไปนั่งเล่นดีๆแล้วกันนะครับถ้าใครจะเอาไปเล่นนะผมก็มั่วสุดๆ
เชิญหน้ากัน ระวังนะ
โอ้จ้า ไม่กลัว
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งจะคุ้มครองเรา
เอสทารอคัมมิ่ง
สินชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
เดี๋ยวใช้ได้เลยนี่มันลงรีโนเฉยๆ สืบสับสืบสับ ไม่ได้สักใบนะครับ เจ็บไป
เกราะจ้าเกราะดูของสภาพดี
เพิ่มกรอบ โอ้โห บุ้มบุ้มบุ้ม สับสับสับเข้าไปอีก แล้วไงอ่ะ เอากลับขึ้นมือไม่ต้องเอาเอาเดสเอาเอาเอาอันนี้ดีกว่าเอสทารอขึ้นมือดีกว่านะครับ มีระเบิดห้าใบ
ไม่ว่าอันตรายแค่ไหนข้าก็จะออกผจญภัยเพื่อค้นพบ
So what? โอ้ยเจ็บ มาระเบิดแล้วบอมบอม
พรสวรรค์ด้านไฟเสริมพลังให้เรา
เต้ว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 
พร้อมดื่มยกต่อไปกันหรือยัง
กลับขึ้นมือมาเดี๋ยวลงใหม่ ใช้ไม่ได้เลยครับรีโนสองใบนี้
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
ใช้ก็ได้นะที่จริงอะ
พรสวรรค์ด้านไฟเสริมพลังให้เรา
ไปเลยเอสทารอตัวที่สอง โอ้ยล้างบอดว่ะ อือหือ บุ้ม
พรสวรรค์ด้านบุญช่วยให้เรารู้แจ้ง ข้าไม่ยอม
เรียบร้อยยอมไปเลยโดนขโมย <coughs> ยากแล้วเล่นยากแล้ว ตั้งแต่ turn สามไปด้วยนะครับเจอ Warlock แบบเน้นตีอย่างนี้ก็ถ้าจะเหนื่อย ผ่านไป ก๊อปปี้การ์ดมาลงใบนี้ อุ๊ยทำไมไม่มีอ่ะเอาแล้วเว้ยโชคดีหน่อยนะครับต้นเกมเขาไม่มีนะ
ร้องตามสิร้องได้ไม่ใช่เหรอ
เอาพล็อกซิกวิศวกรเสียง ตายไปเลย ลงไหม
นักสู้พลังจิตมาแล้ว
ตี ดีดีกว่านะครับ
มือข้ามีที่ว่างไม่พอแล้ว
มือเต็มแล้วลงพ็อกซิกก็ไม่ได้ ลงนี้ต่อเลยนะครับเรา โอ้ขึ้นสองใบเลย โอ้โห ลดค่าไล่รัวๆ
ข้า เป็นสหายของสายข้า เป็นสหายของสาย
และแล้วการแสดงรอบแรกของข้า
เจ้านะติดตั้งนี่ให้ข้าหน่อยได้ไหม
ลงให้หมดครับมีอะไรใส่ให้หมด
และแล้วการแสดงรอบแรกของข้า
ไม่มีปัญหา อืม
เงียบเกิน ยา
จั่วดิ
คิด
เปิด ทาง ซะ
ไม่รู้ครับลงอย่างเดียว มีอะไรใส่ให้หมด นี่ของคุณเองนะครับพ็อกซิกเนี่ย เป็นไงจะลดขั้นแรกแล้วลงรัวๆฟับฟับฟับ ปุ๊บปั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 บเอาไงครับโอ้โหนิ่งไปแล้วออกไปแล้วเหรอ โธ่เอ้ยทำไมใจสออย่างเงี้ย
คู่แข่งออก
เรียบร้อยปะโถเอ้ยเด็กเมตาแท้ๆ ปรับประเบอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเด็กขโมย พรีส นะใครจะเอาไปเล่นก็ดูมือให้ดีๆนะเวลาเล่นนะบางทีมันเต็มมือแบบไม่รู้ตัวนะแล้วจะทำอะไรผิดพลาดเหมือนผมได้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ